โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันสำหรับแอปนี้นะครับ จะเป็นแอปแนวทำภารกิจนะครับ เพื่อเก็บสะสมเหรียญภายในตัวแอปนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็นของรางวัลเนาะ โดยการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ ของแอปนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ เราจะต้องเก็บสะสมเหรียญภายในแอปให้ได้ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับนี่ แล้วก็การถอนเงินเนี่ยสามารถถอนได้ทั้งบัญชีธนาคาร แล้วก็บัญชี True Money Wallet เลยนะครับ ใครที่สนใจสามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ของตัวแอปไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอกับ pop-up แบบนี้เนาะ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งบนเครื่องนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Easy Money นะครับผม อ่ะ ก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งบนเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้เนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกช่องทางนะครับ ในการล็อกอินก่อนนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเขาก็มีช่องทางการล็อกอินโดยใช้บัญชี Google นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับ หลังจากที่เพื่อนเลือกบัญชีที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย มันก็จะเจอกับหน้าต่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างในการกรอกรหัสแนะนำนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะกรอกก็ได้หรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่กรอกรหัสแนะนำเนี่ย ก็จะได้รับเหรียญเพิ่มไปคนละ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็ถ้าใครอยากจะกรอกนะครับ ก็ให้กรอกเลขตามนี้เลยนะครับ สองเจ็ดแปดสองหกสาม แล้วก็กดยืนยันนะครับ โอเค หลังจากที่เรากรอกรหัสเชิญเสร็จเนาะ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าแรกเนาะ โดยในหน้านี้เนี่ยก็จะมีอ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เราทำนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ทดลองเล่นแอปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถลองเลือกทำดูก็ได้นะครับผมนี่ ก็ตอนนี้ผมมีที่ทำค้างไว้นะครับ อยู่หนึ่งอันเนาะ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอป ดี ดี Fishing อันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองเลือกดูเนาะ หรือใครอยากจะดาวน์โหลดเป็นแอป TikTok ก็ได้นะครับ อ่ะ อย่างถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นแอป TikTok นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเคยมีแอป TikTok อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ลบทิ้งก่อนเนาะ ก่อนที่จะทำการกดปุ่มดาวน์โหลดสีม่วงๆตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมจะโหลดเป็นแอป Hago นะครับ นี่แอปนี้เลยนะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดเนาะ อ่ะ เมื่อกี้นะครับแอป Hago มันเหมือนจะมีคนทำไปครบละ ผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้เนาะ ผมก็จะมาทำเป็นอันนี้แทนนะครับ จะเป็นแอปเกมตกปลาเนาะ ผมก็จะกดดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ อ่ะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้า Google Play ของเรานะครับ ก็ให้เราทำการกดติดตั้งนะครับ อ่ะ หลังจากกดติดตั้งเสร็จเนี่ย ก็ให้เราเข้าไปเล่นในตัวแอปเนี่ยสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นเนาะ มันก็จะมีให้จับภาพหน้าจอตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ทำตามไปทีละสเต็ปนะครับ แล้วก็กดส่งเนาะ ก็จะได้รับรางวัลนะครับ โดยเราสามารถที่จะดูได้นะว่าถ้าเราทำครบเนี่ยเราจะได้รับเหรียญกี่เหรียญนะครับ ก็คือแอปนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำครบทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเนาะ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมมากดรับเหรียญรายวันตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ตรงรางวัลประจำวันตรงนี้ ก็จะเป็นการเช็คอินเพื่อรับเหรียญนะครับ โดยเราสามารถกดเข้ามารับได้ทุกวันนะครับ แต่ละวันเนี่ยก็จะได้รับเหรียญที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองพัน เหรียญเลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้มากดรับทุกวันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเมนูการถอนเงินนะครับ การถอนเงินเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือการถอนเงินไปยังบัญชีธนาคารนะครับ กับการถอนเงินไปยังบัญชี True Money Wallet นะครับ ซึ่งเราสามารถกดที่บนซ้ายตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดไปที่กระเป๋าสตางค์นะครับ อ่ะ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เนาะ โดยนะครับ ก่อนอื่นถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้เพิ่มบัญชีนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ หลังจากกดเข้ามานะครับ มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้เลยนะครับ สำหรับอันนี้จะเป็นการผูกบัตรธนาคารนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะผูกเป็น บัญชี True Money Wallet ก็ให้กดตรงกระเป๋าสตางค์ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะมาที่หน้านี้เนาะ โดยตรงนี้ก็จะเป็น True Money นะครับ ชื่อตรงนี้ก็ให้กรอกเป็นชื่อของเรานะครับ แล้ว ตรงนี้ก็เป็นเลขบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ในส่วนของบัญชีธนาคารก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อบัญชีธนาคารที่ทางตัวแอปเขารองรับนะครับ ก็เลือกอันที่เพื่อนๆใช้เนาะ แล้วก็กรอกชื่อนามสกุลของเรา แล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ อ่ะ หลังจากกรอกครบก็กดยืนยันนะครับ การถอนเงินนะครับ ก็จะต้องมีเหรียญในตัวแอปเนี่ยอย่างน้อยประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ จะแลกเป็นเงินได้ ห้าสิบ บาทนะครับ โดยแอปนี้นะครับจะมีการถอนเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราจะต้องใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น เหรียญนะครับ ก็ถ้าใครที่เก็บสะสมครบนะครับ ก็ลองแลกกันดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังเก็บสะสมไม่ครบเนาะ ถ้าผมเก็บถึงเนี่ยแล้วแลกแล้วมันจ่ายจริงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่สุดท้ายนะครับ จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ ห้าพันสิบ เหรียญนะครับ ต่อเมื่อเพื่อนของเรานะครับทำภารกิจครบ สอง ภารกิจนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้รับค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ จากรางวัลของเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่ะ ใครเป็นสายเชิญเพื่อนสามารถที่จะนำนะครับ รหัสเชิญตรงนี้ไปโพสต์นะครับ บนแอปต่างๆได้นะครับ ก็ถ้ามีคนมากรอกรหัสเชิญของเรา แล้วก็เขาทำภารกิจครบ สอง ภารกิจ เราก็จะได้รับเหรียญ ห้าพัน ตรงนี้นะครับผม อ่า เป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับแอปนี้นะครับ Easy Money ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ย ก็ลองดาวน์โหลดไปทำกันดูนะครับ ถอนได้ไม่ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ